ฮะแม่จ๋าหนูเรียนจบแล้วนะได้เกียรตินิยมอันดับแปดซะด้วยแหละฮิฮิฮิ
โอ้ลูกแม่ ลูกคือสุดยอดแห่งความภาคภูมิใจของวงตระกูลมีแต้มของพวกเรา ลูกแม่เก่งสุดๆ วันนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวแม่เลี้ยงเอง
เอ่อเอาเป็นพะแนงไก่ครับเออเหอลูกเด็กข้างบ้านนี่มันเก่งจริงๆให้ตายเถอะเออแล้วพอลองมาย้อนดูลูกตัวเองนี่กะอีกแค่เข้ามหาลัยยังไม่มีปัญญาอกอีแป้นคนเป็นแม่แทบจะแตกอ่ะ เฮ้ยไอ้ลูกชายหัดเรียนให้เก่งเหมือนลูกข้างบ้านหน่อยได้ไหมฮะแม่จำได้นะว่าตอนที่คลอดลูกออกมาลูกออกมาเป็นคนนะไม่ใช่ออกมาเป็นควายทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่างช่วยทำอะไรให้แม่ภูมิใจหน่อยสักเรื่องได้ไหมฮะ
วิวิ
รอกูโตก่อนนะแม่นะ
วิ
เออแม่จ๋าผมได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการด้วยแหละเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โอ้ลูกแม่เก่งจังเลย วันนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษล่ะเดี๋ยวแม่พาไปฉลอง
ชะอมไข่กับไก่ทอดครับอุบะลูกคนข้างบ้านนี่ top form จริงๆ